ดีค่ะที่โรงงานที่มีต้นยางได้แต่หนูพาไปดูต้นยางตรงไหนอะแม่
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นยางนะคะ
แล้วตรงไหนอะต้นยาง
นี่ค่ะ
ทุกคนนี่ ต้นยางสูงๆเลย
นี่คือต้นยาง
จะมีถ้วยไม่จะหมดเลย
ถ้วยนี้แหละพี่เธอที่เอาไว้เก็บน้ำยาง มา
โอ๊ย แม่ย่าเต็มหมด
เดินมา
ย่าเต็มหมดแม่ช่วยพี่ด้วย แม่ช่วยพี่ด้วยย่ามันเต็มแล้ว
ต้นยางเนี้ยอายุยังไม่ถึงกรีดแต่ว่ากำลังจะได้กรีดละ เนี่ยต้นแบบนี้นะพี่เธออ๋อต้นตรงนู้นกรีดแล้ว ต้นตรงนู้นกรีดแล้วไปดูต้นตรงนู้นไหม
ต้นตรงนู้นกรีดแล้วแล้วมีรถมาต้านเราด้วย
ใช่มาทางนี้ไปดูต้นตรงนู้นไหมนี่พี่เธอแม่จะบอก นี่ที่ลำต้นนี่แหละ เราอะเปิดผิวมันออกมา พอเราเปิดผิวมันออกมามันก็จะมีน้ำยางไหลออกมาเราใช้ถ้วยนี้แหละรับน้ำยาง
เบบี้ถ้าไม่เห็นน้ำยาง
ต้นนี้ยังไม่ได้กรีดที ต้นทางนู้นกรีดแล้วเป็นต้นที่ตัดได้แล้วอยู่ไกลหนูเดินไหวเหรอ
ไม่
เดินไหวให้เดิน
ไม่อยากมาแกะบอล
หนักจังเลย หนักน้องนี่แหละ น้องไม่มีรองเท้าใช่ไหม นี่แหละคือต้นยางที่กรีดได้แล้วพี่เธอเห็นไหมคะ นี่เห็นไหม
มีตัวอะไรอยู่ด้วยแม่
ไหนอะ
ที่จะ ตายแล้ว
อะไรหรอไม่เห็นมีเลย พี่ได้มาดูเร็ว
แล้วใครจะดูดิเพียเธอบ้างอ่ะ
ก็ต้องมาดูดิสิว่ามีใครอยากรู้บ้างว่าน้ำยางทำมา ว่ายางทำมาจากอะไร
ดูดน้ำยางออกมา
อันเนี้ยไม่ใช่ดูดลูกเอามีดอ่ะ มันจะมีมีดนะเขาไว้กรีดยาง
มีดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดูที่ในโรงงาน
มีดกรีดยางเหรอ
ใช่มีดกรีดยางกรีดเสร็จแล้วก็จะมีน้ำยางนี่ขาวๆอ่ะพี่เห็นไหม ขาวๆเนี่ยแล้วก็จะไหลออกมา
ไหลออกมาได้ไงมันไหลมัน ข้างบนแล้วมันไม่เท่าข้างล่างเลย
มันไหลเดี๋ยวมันจะไหลลงไปที่เนี้ยที่ถ้วยเก็บน้ำยางเนี้ย
แต่มัน ออกมา เพื่อติดน้ำยางมันบล็อกออกมา
แล้วเขาจะเก็บทุกตอนเช้านะเนี่ยไหลลงมาในถ้วยแต่ตอนนี้คือ ต้องเช้าก่อนเนาะ เพราะเขาเก็บไปแล้วเมื่อเช้าอ่ะเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวพี่เธอพาไปดูนะคะ
เดี๋ยวพี่เอเธอร์จะพาไปดู
เดี๋ยวพี่เธอต้อง
ขั้นตอนการทำยางนะคะ
ดูนี่ เทียต้นละค่ะ
ใช่ นี่เอาน้ำยางมาใส่ในพิมพ์แล้วก็ใส่เอาพิมพ์ใส่แล้วก็เป็นแผ่น
คุณแม่คะนี่ค่ะ
ๆนี่ค่ะใช่ค่ะ
นี่เป็นพิมพ์เหรอคะ
ใช่ค่ะพิมพ์ที่ดึงออกมาแล้วก็มาแช่ไว้เหมือนเดิม
จับหน่อยนะ
จับหน่อย
นิ่ม
จับแล้วเป็นยังไงคะ
นิ่มนิ่ม
นิ่มๆนะ
นิ่ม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 
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
แช่กับน้ำอะไรอะแม่
เอามาลอยน้ำ
น้ำ
นี่เอามาลอยน้ำในบ่อ หนูนะเขากำลังยกอยู่ เอามาลอยใช่เสร็จแล้วเนี่ยลอยไป แล้วน้ำก็จะพาไปที่หนูเครื่องรีดไปค่ะไปที่เครื่องรีดกัน
สวัสดีค่ะ
เราจะไปดูที่เครื่องรีดยางนะคะ
จะไปดูแล้วค่ะ อ๋อมันเป็นแบบนี้
เอามาดู ใส่เข้าไปแล้วจะออกมาแบบนี้แล้วก็ขึ้นค่ะ มันเสียงดังเพราะว่าเป็นเครื่องจักรลูก แล้วก็รีดยาง เสร็จแล้วรอไปเสด็จน้ำ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาเข้าห้องลม ใช่ค่ะ
จะทำทันเหรอ
ทำทันค่ะเพราะเรามีหลายห้องลมนะคะ
เอามีหลายห้องลมเหรอ
ค่ะ
เพราะต้องลง
จะไปดูห้องลมกันเหรอคะ โอเคพี่เธอไปถูกไหม
ถูกค่ะ
ไปเลย
ตั้งข้างอันนี้เอง
เอาไปเลยไปพาไปหน่อย
ไปทางข้างนะคะ
เสียงดังมากเอาพาไปหน่อย
แม่จะโดดไป
อ่ะ อ๋อไปเล่นทรายกับเด็กไหม ไปเล่นทรายกับเด็กพม่าไหมลูกข้างในอ่ะ
คุณแม่นั่นไง
นี่ไงโอเคพี่เธอพามาแล้วห้องลม
มากเลย
ห้องลมของเรา แต่นี้ต้องทำความสะอาดก่อนนูสวัสดีนะอองยัง สวัสดีแล้วยัง สวัสดีค่ะ
ห้องลมหลาย
ข้างหลังคืออะไรคะ
ข้างหลังคือที่เตะ
ข้างหลังคือยางที่เราจะเอามาให้สะเด็ดน้ำเดี๋ยวเราจะเอาเข้าห้องลมนะคะ
นี่ยาเธอนะ
และนี่นะคะก็คือยางนะคะที่เราผ่านจากการลมควันแล้วค่ะ พอยางแห้งสนิทนะคะเราก็เอามา cutting ค่ะ ส่วนที่ไม่ดีออกไปนะคะ แล้วก็แพ็คค่ะ รอที่จะส่งออกรอที่จะขายต่อไปเลยนะคะ
ทุกคนคลิปนี้สนุก ทุกคนก็ คนไหนว่าสนุก คนไหนว่าน่าดูกัน ก็กดไลค์มาให้เพื่อนๆด้วยนะคะขอลาไปก่อนค่ะ